เอาละครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งครับ แล้วก็สวัสดีไปยังเฟซนะเฟซบุ๊ก เรารู้จักยาวครับเดี๋ยวดูนี่ พอผมนะช่องยูทูบนะคิงผักกางมุ้งพี่น้อง เมื่อกี้ไม้หล่นเฉียดหัวเลยพี่น้อง แล้วก็สวัสดีไปยังเฟซนะเฟซบุ๊ก ผู้ใดรู้จักยาวครับเดียดูนี่บายคิงผักกางมุ้งครับ โอ้โห วันนี้พามาชมน้าหมีครับ น้าหมีเบอร์ 4ครับ ลอยกันกี่ฟุตแล้ว วันนี้ น้าหมีไม่ได้ล้มไม้ชุดโรงงานนะพี่น้อง ไม่ได้ล้มไม้ชุดโรงงานครับแต่ว่า มาล้มมาอีกชุดหนึ่งพี่น้องคือไม่ใช่ของโรงงานครับ มาล้มไม่ตีมันครับทรมานรถวันนี้ นี่ครับ มายาวครับ เอาละครับ มาชมกันต่อพี่น้อง เมื่อกี้แทรกเตอร์ไปใส่มันอยู่ครับเมื่อกี้ เอาละครับ บอกต้นใหญ่ครับพี่น้อง น้าหมีครับ มาล้มให้ทีมงานทรมานรถนะครับ น้าหมี วันนี้ ของบริษัทแกยังไม่ถึงคิวพี่น้อง โอ้ ดินแข็งครับแปลงนี้ ด้านใหญ่นี่ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไรครับ ด้านนอกนี่ต้นใหญ่มากพี่น้อง เดี๋ยวได้ติดตามดูนะครับ ถอยลุยถอยลุยแล้วพี่น้องนะหมีครับ ไปวันนี้นี่เราเอาตายแบบ จิ้วๆพี่น้อง เพราะว่า วันเปิดแปลงครับ ไม้ก็ ล้มไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ล้มหมดทีเดียวนะพี่น้อง แต่ว่า แหม่อก นี่รกมากพี่น้องดูครับ เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้คือต้นไม้นะครับ ที่มันขึ้นจนนานเกินนะครับ มองแต่ไม่เห็นหน้าหมีเลยครับ ลุยป่าแล้วนะหมี บอกได้คำเดียวว่าต้องตางก่อนครับ ไม่ตางนี่อยู่ไม่ได้พี่น้อง รกครับรก ไปเลยไปเลย